สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการดูแลระบบเผาผลาญแล้วก็การควบคุมน้ำหนัก ซึ่งในบทความที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ยเขาพูดถึงส่วนผสมสำคัญอยู่ 3 ตัว เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันคืออะไร แล้วมันทำงานยังไงกันแน่ เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยถามตัวเองกันอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังตั้งใจดูแลสุขภาพ หรืออยากจะไปให้ถึงเป้าหมายการออกกำลังกายของตัวเอง เอาละครับ เรามาลองหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย และนี่แหละครับ ในบทความนี้เขาชี้เป้าไปที่ 3 ส่วนผสมหลักเลย ที่อาจจะเป็นคำตอบที่เราตามหากันอยู่ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยไปทีละตัวกันนะครับ ว่าเบื้องหลังของแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดในบทความนี้เลยก็ว่าได้ ฟังแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะครับ ส้มภูเขาไฟ หรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือส้มสีเลือดพันธุ์โมโร หรือ โมโรบลัดออเร้นจ์ นั่นเองค่ะ ที่มาที่ไปของส้มชนิดนี้นี่แหละครับ คือไฮไลท์เลย บทความเขาบอกว่ามันโตในดินภูเขาไฟที่อุดมสมบูรณ์มากๆ ที่ภูเขาไฟเอตนาในประเทศอิตาลี ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยๆนะครับว่าสภาพแวดล้อมที่พิเศษนี่แหละ ที่ทำให้ส้มชนิดนี้มันไม่ธรรมดา แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้มันต่างจากส้มทั่วไป ก็คือเนื้อของมันเนี่ยเป็นสีแดงอมม่วงเข้มเลยครับ ซึ่งสีที่ว่าเนี่ยมาจากสารที่ชื่อแอนโทไซยานิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีเลย แล้วก็สภาพอากาศที่ปลูกมันก็ไม่เหมือนใครนะครับ คือกลางวันจะร้อนจัดแต่กลางคืนกลับเย็น ปัจจัยพวกนี้ล่ะครับ ที่ทำให้มันมีรสชาติที่หวานกว่า แล้วก็เปรี้ยวน้อยกว่าส้มปกติที่เรากินกัน โอเค แล้วประโยชน์หลักๆ ที่บทความเขาเคลมไว้มีอะไรบ้าง มีอยู่ 3 ข้อเน้นๆเลยครับ ข้อแรกคือช่วยยับยั้งการสร้างไขมันใหม่ 2 คือช่วยลดขนาดรอบเอวกับสะโพก แล้วก็ 3 ช่วยลดน้ำหนักตัวกับค่า BMI โดยรวมครับ แน่นอนว่าพูดมาแบบนี้ก็ต้องมีอะไรมาสนับสนุนใช่ไหมครับ ซึ่งบทความเขาก็เลยยกผลการศึกษาทางคลินิกขึ้นมาให้ดูด้วย น่าสนใจมากครับ ไปดูกันเลย ในตารางนี้จะเห็นเลยครับว่า นี่คือผลการศึกษาเป็นเวลา 3 เดือน ในกลุ่มผู้ใหญ่ที่น้ำหนักเกินเกณฑ์ ผลที่ออกมาคือ กลุ่มที่ได้รับสารสกัดจากส้มโมโรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัว BMI รอบเอว หรือรอบสะโพก ลดลงหมดเลยครับ แล้วเป็นการลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติด้วยนะ เมื่อเทียบกับอีกกลุ่มที่ได้ยาหลอก ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าจับตามากๆครับ เอาละครับ พักเรื่องส้มไว้ก่อน มาต่อกันที่ส่วนผสมตัวที่ 2 กันเลย ตัวนี้เขาให้ฉายาว่าพลังงานอัจฉริยะครับ มันคือไอโซมอลทูโลสครับ เอ๊ะ มันคืออะไร ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ มันเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่ง แต่ความเจ๋งของมันคือ มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ หรือที่เรียกกันติดปากว่า low GI ซึ่งหมายความว่าร่างกายเราจะจัดการกับมันไม่เหมือนน้ำตาลทั่วๆไปครับ ภาพนี้จะทำให้เห็นความแตกต่างชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือถ้าเป็นน้ำตาลปกติเนี่ย พลังงานมันจะมาแบบพรวดเดียวแล้วก็ฮวบลงไปเลยใช่ไหมครับ ระดับน้ำตาลในเลือดก็พุ่งปรี๊ดแล้วก็หิวเร็ว แต่เจ้าไอโซมอลทูโลสเนี่ย มันจะค่อยๆ ปล่อยพลังงานออกมาแบบสม่ำเสมอทำให้น้ำตาลในเลือดเรานิ่งกว่า และผลที่ตามมาก็คือ เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้นนั่นเอง พอเป็นแบบนี้ประโยชน์ของมันก็เลยครอบคลุมทั้งเรื่องการคุมน้ำหนัก แล้วก็เรื่องการออกกำลังกายเลยครับ คือมันให้พลังงานที่คงที่ทำให้เราออกกำลังกายได้อึดขึ้น แถมยังไปช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันอีกด้วย แล้วก็อย่างที่บอกไป คือช่วยให้อิ่มนานขึ้นด้วย มาถึงตัวสุดท้ายใน 3 ทหารเสือของเราแล้วครับ ส่วนผสมตัวที่ 3 คราวนี้เราจะมาโฟกัสกันที่เรื่องของกล้ามเนื้อกันบ้าง ซึ่งสำคัญกับระบบเผาผลาญของเรามากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ แอล-กลูตามีน ครับ มันเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นหน่วยย่อยพื้นฐานของโปรตีนในร่างกายเลย ถ้าลองนึกภาพว่าร่างกายเราเป็นตึก โปรตีนก็คืออิฐ แอล-กลูตามีนก็เป็นส่วนประกอบสำคัญมาก ๆ ในอิฐแต่ละก้อนนั่นแหละครับ แล้วมันทำหน้าที่อะไรบ้างล่ะ จากข้อมูลที่เขาให้มา คือมันช่วยได้หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งช่วยลดไขมัน ช่วยให้เซลล์กล้ามเนื้อชุ่มชื้นขึ้น ลดอาการเมื่อยล้า แล้วก็ที่สำคัญคือ ช่วยเรื่องความแข็งแรงกับการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อโดยตรงเลย ทีนี้ทำไมเราต้องสนใจรักษาระดับกลูตามีนในร่างกายด้วย เหตุผลก็เพราะว่า เวลาที่เราออกกำลังกายหนักๆ บาดเจ็บ หรือแม้กระทั่งเครียดเนี่ย ร่างกายจะดึงเอากลูตามีนไปใช้เยอะมากครับ จนอาจจะทำให้ระดับของมันลดลงได้ นี่เลยเป็นจุดที่ต้องให้ความสำคัญ โดยเฉพาะกับคนที่active มากๆ เอาละครับ พอเรารู้จักทั้ง 3 ตัวหลักไปแล้ว เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ บทความนี้เขามีไม้เด็ดซ่อนไว้ด้วยสำหรับคนที่อยากได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นไปอีก แล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มพลังให้มันทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นล่ะ จะมีวิธีไหนบ้าง บทความนี้เขาแนะมาเลยครับว่า ให้ลองเอาสารสกัดจากส้มโมโรที่เราคุยกันไปตัวแรกมาใช้คู่กับ สารสกัดจากชาเขียวครับ ใช่แล้วครับ ชาเขียวที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละ เขาบอกว่า 2 ตัวนี้พอมาทำงานร่วมกันแล้ว ผลลัพธ์มันจะยอดเยี่ยมมากๆเลย ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว เราได้ข้อสรุปอะไรจากเรื่องนี้บ้าง อะไรคือ keyword สำคัญที่เราควรจะเก็บกลับไปครับ หัวใจหลักของแนวคิดนี้เลยก็คือ การมองแบบองค์รวมครับ คือไม่ได้แก้ปัญหาที่จุดใดจุดหนึ่ง แต่เป็นการดูแลพร้อมกันไปเลย 3 ด้าน คือ 1. เป้าหมายคือการเผาผลาญไขมัน 2. คือการควบคุมสมดุลพลังงาน และ 3. คือการดูแลรักษากล้ามเนื้อ ซึ่งทั้ง 3 อย่างนี้มันเชื่อมโยงและส่งผลถึงกันหมดเลยครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะครับว่า หรือว่าเคล็ดลับของการมีสุขภาพที่ดีเนี่ย มันอาจจะซ่อนอยู่ในการผสมผสานกันอย่างลงตัวของส่วนประกอบต่างๆ ที่มาจากธรรมชาตินี่เอง น่าคิดนะครับ